สวัสดีค่ะ วันนี้เช้านี้นะคะพี่ก้อยก็ไปส่งรถนะคะที่สาขาลำรายนะคะดำเนินการโดยขับรถไปส่งสุดท้ายแล้วก็แวะปั๊มอเมซอนสั่งกาแฟนะคะเพื่อเลี้ยงต้อนรับคุณลูกค้าเลยนะคะคนละแก้วมาไกลนะคะจาก เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะลูกค้าน่ารักทั้งสองท่านเลยนะคะเป็นลูกค้าเพจ Facebook พี่ก้อยนะคะดูแล้วก็ติดตามพี่ก้อยมาโอนจองทำสัญญาผ่านจนณวันนี้พี่ก้อยก็มาส่งมอบรถนะคะที่สาขาลำราย ประทับใจสุดๆ พี่ก้อยเห็นรอยยิ้มลูกค้าก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
พี่ก้อยสัมภาษณ์หน่อยวันนี้เป็นไงบ้างคะรับรถ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
รถสวยมากเลยค่ะพี่ก้อยโปรโมชั่นดีมากเลยนะคะ
รถสวยมากเลย ค่ะขอบคุณค่ะ
จากเขาค้อนะครับ
โอเคสวัสดีค่ะวันนี้พี่ก้อยอีซูซุลพบุรีนะคะ ก็มาส่งรถที่สาขาลำมะลายเรานี่เองนะคะ ลูกค้ามาไกลเลยนะคะ มาจากเขาค้อนะคะ ก็เพชรบูรณ์วันนี้ก็ส่ง 4 ประตู LTA 1.9 นะคะ ใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งตัวนี้จัดทรงให้เรียบร้อยเลยนะคะ ล้อขอบ 18 ยาง 265 คันนี้หล่อกลับบ้านเลย ลูกค้าก็ มีความรู้สึกว่าสวยรถสวยมากประทับใจนะคะ วันนี้พี่ก้อยก็ยินดีนะคะ แล้วก็ออกรถไปวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์ค้าขายร่ำรวยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะอีซูซุแบบนี้อยู่นะคะทักหาพี่ก้อยอีซูซุลพบุรีหน้าขนส่งละโวนะคะ โปรโมชั่นโดนใจของแถมจุกๆนะคะ การันตียอดขายอันดับหนึ่งของศูนย์นะคะ ขอบคุณค่ะ